เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาลาบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจากไม้ เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน น้องวิ่งเพชรบานเพลงสวัสดีค่ะ เป็นผู้สาวบ้านนา เป็นให้ใช้สมเมอสตาหมอลำขอแค่เป็นงานประจำที่ได้ร้องลำกล่อมใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าเพชรชาวดิน เร่โบยบินจากดินไกลแสนขอเพียงแรงใจแฟนแฟนเชียร์ให้มันแก่นเป็น เอฟ ซีน้อยน้อย อดทนจะผ่านความชีนก่อนเป็นเพชรเพื่อนดินมานาน เอาเสียงลำขับขานสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮาผู้คอยตู้เจ้ายังเว้ากันแฟนแฟนที่อยู่มองในหัวใจยังมันแก่บ่ลืมเงาลืมแดนลืมท้องหน้าป่า ดอก เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดิน ศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นจะรักแถวเอากลางแสงไฟอุ่นก็ขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเข้าบัญชีกันในเป็นเพชรแววใจกลับใจแฟนนานๆเสียงพินแคนเป็นที่แสดงแววหวานแต่และแตรมันโทที่ต้องมาต้องการให้และคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม แตร มาแน่นแตรแตร ขอเสียงคนอีสานดังๆเลยจ้า เป็นศิลปินที่ไม่เคยเปื้อนดิน แต่ละ แล้ว แล้ว ไม่อบอุ่นขอขอบพระคุณผู้ที่คอย เสียงพิณเสียงแคนเซลสวน เสียงพิณเสียงแคนเซลสวนมาดอกลำโดนมาไล่ต้นตัวเป็นเพชรชาดินที่บ่ลืมลากยาประกายกล้าคำว่าแฟนกับลมสิแดดแทนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยเกื้อหนุนผู้มีพระคุณบ่ลืมสิ้นลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้านเอ่ย มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ สายหมอนสายหมอนส่งเสียงดังๆอีกรอบนึงเด้อ มือนอนก่อนมาการน้ำกันได้อรอบนี้เด้อแม่เด้อ เจ้าเด้อเลยเด้อ เย้ โอ้ยได้ใช้ป่าห้องไก่กับไฟวิ่งจันป่าห้องไก่กับไฟวิ่งจันไม่ใจนางลำบ้านลำนี้ย้อนจังมาตอนไหลมาพี่เนจังมาตอนไหลมาพี่แน่เห็นแตะป่าได้แล้วแม่เบื่อลงบัวดอกน้องจงต้องเสียงหาผู้เมียงมองมากแล้วคุณพี่น้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องมาตีดอกไอ้ไม่ใจเจ้าหักนางและลูกหลังกำลังพังไปเด้อและลูกหลังกำลังพังไปเด้อสาวสำน้อยลำวันที่หาแฟนนอน ที่งอยความมักมาหลายผู้สาวขึ้นไม่เจ็บนั้นย้อยบ่มีคนคุ้มคนอ้อยจะพออยู่สั้นเสมออ้อยยันบ่จะพออยู่สั้นเสมออ้อยยันบ่ยันพ่อยันแม่เป็นหน้าหัวใจกีฬายังมองยังแรงสองแขนก็ เป็นแปลงแปลงหัวใจยังแดงสิว่าจะปูหัวใจยังแดงสิว่าจะปู ยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลบออกใจดีถ้าแต่พี่ผู้ว่าดันไม่เห็นใจที่เป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับต้องไว้ไปขอแอนแฟนมึงจับต้องไว้ไปขอแอนแฟนมึงก็ยังมาใจจังเลยทำคืนบ่นอนแก้วขอซ่อนแก้วขอซ่อนกันยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาจึงมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ไปรู้สิว่าเอาใจ หาเด้อไอแม่นผู้ใดผู้บ่ ไอ้สิจับสิจองสิมองสิมาพี่นางน้อยใจสมอย ก็ยังบ่ได้เนื้อคู่ น้องก็ยังมีผู้เจ้าผู้ละตันผู้ยามเศร้า โอ้จึงคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 หายพอ ที่เป็นผู้จึงได้แน่ ขอเสียงคนมากมวนดังๆอีกรอบเลยค่ะ ใจเย็นเอโอ้ยโอนดอยใจเย็นเอโอนดอยหัวใจสาวสำน้อยก็มาต่อยบ่เคยถ้าเดี๋ยววันที่เคยหักมาประตูใจร้องกูบ่ทันเคยพอ กูบอกเอ้ยน้อยเอ็นจอยเอ้ย มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ จะต้องใจตาจะแกนขาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสีบังละน้อ ผู้เคยนั่งทาน้องขึ้นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอเกิดน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายคอยเป็นประสาทกระเซ็นใจเป็นวีบอนวีบอนหัวใจอ่อนคือถึงก้อนขาดไฟร้อนสับนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาก่อนวันนี้นอนน้องหัวใจล้นคือพอจะคน เคยให้แรงใจ เชิญเชิญ ลำบ่ได้มือคือไม้ใจน้องตื่นสั่นลำบ่ได้มือคือไม้ใจน้องตื่นสั่นสายลมเบินเบินเบินให้เบินเบินเบินให้เบินเบินเบินให้เบิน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 เอาสมันอยู่เรื่องผ่านมาไอ้บ่สนใจส่องมาวาสนาผู้น้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าคอยอยู่พี่เสียงกับพ่อสำนีนายกับพ่อสำนีก็เลยลงหักนะ แต่บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยยิ้มนางน้อยให้คอยลำอ่อนบ่คือตอนอาใครจังมาเอ้ยจังสอนนางเอกใหญ่ชอบติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนน เขา อยากเศร้าลำขึ้นมาบ้านแต่ยังมีงานดังหน้ารออยู่ที่สู่แนงไว้มาน้อใจคือมาทอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่ได้บ่สู้น้องบ่ละน้องไปได้อยู่ขึ้นมาอยู่ แรงใจให้แน่ ไอ้ดังลาดังลาลืมไปดังลาดังลาลืมไปน้องอะไรดังลาลืมง่ายกะอกหาโอเปียสีสเกตมานอกมาห่างมาไล่ลางแม่นทางใจตายเป็นมีรังกันสิตาตายเป็นหมาน้องกันสิคนเดียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มาบ้านมาบ้างน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปมาอายเพิ่นเพิ่นดวงใจคืนคงให้คืนคงเอ สวยเธอที่รักที่ฟัง สวยไม่พักใจทางจนเหนื่อย สวัสดีค่ะสวัสดีสารด้วยนะคะ เย้ ชีเป็นคนสวยและไม่อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแห่งนางฟ้า อาชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านผู้บอกตั้งตั้งตั้งชีบ่เด้งตึงเพื่อนสาวเคยทิ้งบอกเคยแพ้ใครที่ส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นสะบัดอีกนาทีหมดต้องอวยยศให้นะ ที่เพื่อนเธอเพื่อนสาวก็ตั้งลีทางนี้นะเดินไปนั่นเอง ชีตายในแต่ละมือในแต่ละเวเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจบจะมีหักจะมีตายเอาไว้ตายว่าที่เสือไม่เคยพัง ชีจัดตลอดเลย ขอเสียงพี่ๆทุกคนหน่อยเด้ ขออนุญาตนะจ๊ะ ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแห่งนางมาอาชีดอยที่มวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังปังปังชีก็เด้งเพื่อนสาวปล่อยบอกเคยแพ้ใครที่ส่งสายตา ผ่านดาราพันหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดชีแก้มอีกหน่อยตัวยศให้นะ สิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสาวต้องตั้งตรงนี้ทางนี้นะเดินบินนั่นเองชีจะเอจะเอจะเอเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจมจะมีหักจะมีตายโอ้ตายแต่ที่เธอไม่เคยพัง ชีจันหนักตลอดเด้ โอ้ยนาทีเสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นสะบัดที่งัดอีกหน่อยต้องตัวยศให้นะ สิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสาวต้องสร้างต้องรีบทางให้นะเดินบินทะเล ชีจะเอจะเอจะเอเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ เอ๊ะ เสียงปรบมือสวยๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือคอยถึงเราไม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอเสียง เอฟ ซีสาวหน่อยดังๆเนี่ยจ้า อ่ะเต็มสนามอยู่เนาะเมเนาะขอบคุณที่ให้การต้อนรับสาวน้อยนะคะสวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ
ใส่ละยุเกียอะไรล่ะ
ยูแจ๊บุญลาไปไฟเมียนเดียวบ่
บาดยังเบิ่งบ่อิ่มอยู่จนตั้งแต่มือฝนตกค่ำอยู่พุ่นน่ะ ตะบันแพง มาหอดทีคือเก่าใส่ละเกีย
มาเต็มคณะมาเนาะออนซอนอีสาน
ใส่ละเกียลิลี่ขอยอยู่ใส่ละบ่ได้นี่
ดูไปเห็นติดขอบเวที
ชาชามาเออคือเห็นสาวเดียวผู้หนึ่งไปใส่
เอาอยู่บุญตี
<laughs>
สมพอก็ว่าอยู่ปกติเราต้องอยู่ติดขอบเวทีเด้
ยกขอยไปกูขาเราไปกูขาเราไป